สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของไวรัสนะคะ หรือโคโรนาไวรัสนั่นเองค่ะ ซึ่งไวรัสหมายถึงสิ่งที่ไม่อาจระบุนะคะ หรือว่าสรุปได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถก่อให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะ ทั้งในสัตว์และก็มนุษย์ จากที่เราเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตคืออะไรนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ว่าไวรัสจะไม่เข้าเกณฑ์ไหนของสิ่งมีชีวิต นั่นสรุปก็คือความเป็นเซลล์นั่นเองนะคะ ไวรัสนะคะเกิดจากโปรตีนแคปซิดนะคะห่อหุ้มสารพันธุกรรม DNA หรือ RNA ไว้ทำให้เป็นปรสิตทั้งในคน สัตว์ พืช และก็แบคทีเรียค่ะ โดยไวรัสนะคะจะมีกรดนิวคลีอิกหรือสารพันธุกรรม เพียงชนิดเดียวเป็น DNA หรือ RNA นะคะ จะยกเว้นบางชนิดเท่านั้นนะคะใน RNA โดยไวรัสจะมีขนาดเล็กมาก ขนาดประมาณอยู่ที่ 20-300 นาโนเมตรนะคะ จนสามารถหลุดลอดผ่านเครื่องกรองที่ใช้กรองแบคทีเรียได้ ในสมัยก่อนนะคะ เรียกไวรัสว่าเป็น filterable agents นะคะ การดูรูปของไวรัสเนี่ยต้องใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน จะใช้กล้องจุลทรรศน์ธรรมดาส่องดูไม่ได้นะคะ ไวรัสไม่ถูกทำลายโดยยาปฏิชีวนะที่ใช้รักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรีย แต่มีสารอินเตอร์ฟีรอนนะคะ และยาหรือสารเคมีที่ยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสได้นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังมีการระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโคโรนาใช่ไหมคะ เราก็มาดูสายวิวัฒนาการของเขานะคะ SARS-CoV-2 นะคะ เป็นไวรัสในกลุ่มขนาดใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อไวรัสโคโรนาหรือ N โคโรนานะคะ มีเพียง 6 ชนิดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะคะที่ติดเชื้อในมนุษย์ ซึ่งก็จะมี NL63 OC43 HKU1 MERS โคโรนาไวรัส แล้วก็ซาโคโรนาไวรัสนะคะ ทำให้ซาโคโรนาไวรัส 2 เป็นชนิดที่ 7 นั่นเองค่ะ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์เป็นกลุ่มอาการทางเดินหายใจเฉียบพลันอย่างรุนแรงนะคะ หรือชื่อที่องค์กรอนามัยโลกเคยใช้ก็คือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 นะคะ และชื่อลำลองที่ใช้เมื่อโรคจากไวรัสเต้าตัวนี้นะคะ จะเริ่มระบาดเข้ามาเราใช้ว่าไวรัสโคโรนาอู่ฮั่นหรือไวรัสปอดอักเสบอู่ฮั่นนั่นเองค่ะ เป็นไวรัสที่ติดต่อทำให้เกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจ ซึ่งเป็นสาเหตุของการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 นะคะ การจัดลำดับของจีโนมหรือสารพันธุกรรมทำให้เห็นว่าเป็นไวรัส RNA ชนิดสายเดี่ยวนะคะ ที่มีลำดับสารพันธุกรรมเหมือน mRNA กำหนดที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ไวรัสโคโรนาอื่นมีความสามารถในการก่อให้เกิดความเจ็บป่วยตั้งแต่โรคไข้หวัดธรรมดา ไปจนถึงโรคที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ เช่นโรคทางเดินหายใจตะวันออกกลางเนี่ยเราจะเรียกว่าเมอร์ และกลุ่มอาการทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง เราจะเรียกว่าซาร์นะคะ โดยโรคนี้นะคะมีการแจ้งกรณีต้องสงสัยกรณีแรกให้องค์การอนามัยโลกเนี่ยทราบในวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2562 นะคะ โดยมีการเปรียบเทียบลำดับทางพันธุกรรมไวรัสนี้ และตัวอย่างไวรัสอื่นๆ ได้แสดงความคล้ายคลึงกับโรคซาร์ 79.5% และไวรัสโคโรนาค้างคาวนะคะ 96% นั่นเอง ซึ่งทำให้ต้นกำเนิดในค้างคาวเป็นได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ เมื่อการระบาดมีความร้ายแรงมากขึ้นนะคะ จนถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 องค์การอนามัยโลกได้ระบุชื่อของโรคที่เกิดจากไวรัสชนิดนี้นะคะ ว่าโควิด-19 ซึ่งย่อมาจาก Corona Virus Disease 2019 นะคะ ภาพนี้นะคะก็แสดงถึงต้นตอสำคัญของเชื้อไวรัสระบาดครั้งใหญ่ ในช่วงเกือบ 20 ปีที่ผ่านมานะคะ โรคซาร์เนี่ยก็จะได้แก่พวกค้างคาวกับชะมดนะคะ ส่วนเมอร์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางก็จะเป็นค้างคาวกับอูฐ ส่วนไวรัสอีโบลานะคะก็จะเกิดขึ้นในค้างคาวและก็ลิง ส่วนซิก้าก็ที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็คือยุงนั่นเอง ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะคะ H1N1 ก็ได้แก่ในสัตว์ปีกแล้วก็สุกร จนในที่สุดมาในไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะ nCoV นั่นเอง ซึ่งเกิดจากค้างคาวแล้วก็งูค่ะ จากภาพนะคะเป็นการถอดรหัสนะคะ ซึ่งเราได้ระบุว่า SARS-CoV-2 นะคะ แสดงให้เห็นว่ามีความคล้ายคลึงกันมากที่สุดกับไวรัสโคโรนาที่แยกได้จากค้างคาวจากประเทศจีนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกลำดับพวกสารพันธุกรรมต่างๆนะคะ ของไวรัสนั่นเองค่ะ ภาพนี้ก็จะแสดงถึงลักษณะรูปร่างโครงสร้างของ SARS-CoV-2 นะคะ ก็จะมี E โปรตีนที่เป็นก้อนเล็กๆ สีเขียวๆ จุดเล็กๆนะคะ และมีสารพันธุกรรมที่เราเรียกว่า RNA แล้วก็ N โปรตีน โดยมี M โปรตีนเป็นลักษณะสีน้ำตาลนะคะ และมีไกลโคโปรตีนที่ยื่นออกมาสีเขียวๆนั้น ที่เราเรียกว่าสไปค์ไกลโคโปรตีนตระกูล S นั่นเองค่ะ สามารถจัดโคโรนาไวรัสให้อยู่ในตระกูลเบต้าโควิดนะคะ หรืออู่ฮั่นนั่นเอง ซึ่งเราอาจจะจัดอยู่ให้เบต้าโคโรนาไวรัสเนี่ยเหมือนกับซาร์หรือโควิดนะคะ หรือเมอร์โควิดก็ได้ โดยกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเป็นปุ่มๆนะคะ ยื่นออกไปจากอนุภาคของไวรัสนะคะทำให้เมื่อดูด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ย จะเห็นเป็นเหมือนมงกุฎ ซึ่งเราจะมีรากศัพท์เป็นภาษาลาตินนะคะ โคโรนาที่แปลว่า crown มาจากมงกุฎนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะวิดีโอของโคโรนาไวรัสกันค่ะ
Coronaviruses invade cells through so-called spike proteins. The spike protein is the major surface protein that binds to a receptor, which acts like a doorway into a human cell. Once the spike protein and the surface of the human cell membrane fuse together, the genome of the virus is able to enter the human cell and begin infection. Understanding the shape of the spike protein in COVID-19 is the key to figuring out how to target the virus and accelerate potential vaccines. Jason McClellan and his team at University of Texas at Austin, in collaboration with the National Institutes of Health, are credited with this important step, which may help in the development of a vaccine against the coronavirus.
การแยกสายพันธุ์ของไวรัสนะคะ เกิดจากวิวัฒนาการของเชื้อตามภาพเลยนะคะ ซึ่งไวรัสเริ่มต้นเนี่ยจากจีนจะมี 2 สายพันธุ์ นั่นก็คือสายพันธุ์ S เซอรีนนะคะ แล้วก็สายพันธุ์ L ลิวซีน ซึ่งตรงนี้นะคะสายพันธุ์ L เนี่ยจะมีลักษณะของการแพร่กระจายมีลูกหลานเนี่ยได้มากกว่าสายพันธุ์ S นะคะ โดยเมื่อออกจากจีนไปถึงยุโรป สายพันธุ์ L แพร่กระจายได้ดี ออกลูกออกหลานเป็นสายพันธุ์ G ไกลซีน และสายพันธุ์ V ที่เราเรียกว่าวาลีนนะคะ ส่วนสายพันธุ์ G แพร่กระจายได้ง่าย ตามหลักวิวัฒนาการที่เราเรียนแล้ว จึงกระจายไปทั่วโลกได้อย่างกว้างขวางนะคะ มีลูกหลานของสายพันธุ์ G เนี่ยมาเป็นอีก 2 สายก็ได้แก่ GR อาร์จินีน และ GH ฮิสทิดีนนั่นเองค่ะ โดยนักวิทยาศาสตร์ซึ่งพบว่าสายพันธุ์ G ระบาดได้ง่าย แพร่กระจายได้เร็ว แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการความรุนแรงของโรคและระบบภูมิต้านทาน ไม่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาวัคซีน ขณะนี้นะคะ การครอบคลุมสายพันธุ์ G เนี่ยค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนมาเป็นเกือบ 90% ที่ระบาดอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ถ้าย้อนกลับมาระบาดในไทยเมื่อระลอกแรกเนี่ย ถึงแม้ว่าจะพบได้ทุกสายพันธุ์เพราะมีการเดินทาง แต่สายพันธุ์หลักที่ระบาดในไทยณตอนนี้นะคะ ก็เป็นสายพันธุ์ G นั่นเองค่ะ จากแรกเริ่มนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าใน paragraph ที่เป็น global transition นะคะ จะเป็น D614 อันนั้นจะเป็นไวรัสที่เป็น spike ค่อนสีส้มใช่ไหมคะ แต่ณปัจจุบันนะคะ ถูกวิวัฒนาการมาเป็น G614 นะคะ มี spike ที่มีการเปลี่ยนแปลงมีตัวรับ receptor ที่ได้ง่ายขึ้นเองค่ะ จากภาพเราจะเห็นว่าเชื้อไวรัสอะค่ะเข้าจับกับ receptor บนเซลล์ของ host host ก็คือผู้ถูกอาศัยนั่นเองนะคะ แล้วก็ปล่อยสารพันธุกรรมเข้าไปในเซลล์ของ host ใช้ทรัพยากรในเซลล์ของ host นะคะจำลองตัวเองขึ้นมา แล้วก็เกิดเป็นไวรัส generation ใหม่ๆขึ้นมานั่นเองค่ะ แอลกอฮอล์ที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่ 2 ชนิดด้วยกันนะคะ คือเอทิลแอลกอฮอล์และไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ทั้ง 2 ชนิดเนี่ยเป็นของเหลวใสไม่มีสี ระเหยได้ง่ายที่อุณหภูมิห้องก็คือประมาณ 25-26 องศานั่นเอง แอลกอฮอล์มีฤทธิ์ในการทำลายเชื้อแบคทีเรีย เชื้อวัณโรค เชื้อรา และเชื้อไวรัสค่ะ แต่ไม่สามารถทำลายสปอร์ของเชื้อแบคทีเรียได้ แอลกอฮอล์จะเป็นสารฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพ แต่ฤทธิ์ในการทำลายเชื้อของแอลกอฮอล์จะลดลงมาก หากความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ลดต่ำลงนั่นเองค่ะ ก็หมายถึงว่าถ้าเราเอาแอลกอฮอล์ไปผสมน้ำ ฤทธิ์ของการออกนั้นก็ประสิทธิภาพน้อยลงนั่นเองนะคะ และความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เท่าไรที่จะเหมาะสมในการฆ่าเชื้อนะคะ ในกรณีนี้นะคะ เชื้อไวรัสนะคะ พบว่าแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 60-80% โดยปริมาตรทำลายเชื้อไวรัสที่มีชั้นไขมันหุ้มนะคะ เช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่ ไวรัสเริม ไวรัส HIV รวมถึงไวรัสโคโรนาที่ทำให้เกิดโรคโควิด-19 นะคะ นอกจากนี้เอทิลแอลกอฮอล์ยังทำลายไวรัสชั้นที่ไม่มีชั้นไขมันหุ้ม หรือพวกไวรัสเปลือยได้หลายชนิดเช่น เชื้ออะดีโนไวรัส เอนเทอโรไวรัส ไรโนไวรัส โรตาไวรัส ไวรัส ตับอักเสบบี แต่จะไม่ทำลายไวรัสตับอักเสบ A นะคะ และโปลิโอไวรัส และนอกจากนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะ การป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดและง่ายที่สุดนั่นก็คือการล้างมือด้วยสบู่ค่ะ ซึ่งช่วยกำจัดเชื้อไวรัสที่อยู่ตามซอกมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วทำไมสบู่จึงมีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดเชื้อไวรัสนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ สบู่ประกอบไปด้วยโครงสร้างลูกผสม คือมีขั้วที่ชอบน้ำหรือที่เรียกว่า hydrophilic นะคะ และขั้วที่ไม่ชอบน้ำหรือ hydrophobic ซึ่งเป็นขั้วที่จะไปจับกับไขมันและโปรตีนของเชื้อ ซึ่งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียบางชนิด จะมีเยื่อหุ้มที่เป็นไขมันและก็โปรตีนนั่นเอง โดยโปรตีนหรือ spike เนี่ยค่ะ ที่เรียงรายล้อมอยู่รอบเยื่อหุ้มเนี่ย จะช่วยให้ไวรัสสามารถเชื่อมติดกับเซลล์ของร่างกายสิ่งมีชีวิตได้ เมื่อโมเลกุลของสบู่โดนน้ำ ขั้วของสบู่อะค่ะ จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับโมเลกุลของเชื้อโรค โดยขั้วที่ไม่ชอบน้ำจะทำหน้าที่จับไขมันและโปรตีน และขั้วที่ชอบน้ำจะดึงไขมันไปรวมกับน้ำทำให้เชื้อโรคแตกตัว และในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะก่อตัวเป็นฟองขนาดเล็กๆ ที่เรียกว่าไมเซลนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำ ดังนั้นการล้างมือด้วยน้ำสบู่ จึงเป็นการกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียบนผิวหนังได้ดีที่สุดนั่นเองค่ะ การที่เชื้อโคโรนาไวรัสเกิดการวิวัฒนาการ จะเกี่ยวข้องกับทฤษฎีของชาวดาร์วินที่เราเรียนได้กันอย่างไร ลองไปรับชมรับฟังได้ จากวิดีโอต่อไปนี้ค่ะ
Stated Clearly presents Where do new viruses come from? If you've been watching the news, you've probably heard of the novel or new coronavirus, which, starting in late 2019, began making people ill in China. International air travel has since allowed it to spread person to person to new countries, as governments began to issue travel restrictions and even quarantines. Speculations about the origin of the virus began to spread online. Some claim that the virus might be a genetically modified weapon, but extraordinary claims require extraordinary evidence. This claim currently seems highly unlikely. Others suggest that the virus may be an escaped lab specimen. Now, this actually is possible. Viruses have escaped from research labs in the past, but as of the time that I'm recording this voiceover, investigations into this idea have not yet reached any solid conclusions. Could there be another, more natural explanation for the origin of this virus? The answer is yes. COVID-19, the new human-infecting coronavirus, may have simply evolved from an older animal-infecting coronavirus. To understand how this may have happened, let's first take a look at viruses in general. What are viruses? Of the many things that can make you sick by infecting and reproducing inside you, viruses are among the smallest. If we resize this drawing to a more realistic scale, you see that hundreds of viruses can fit inside a single bacterial cell. That's how tiny they are. Thousands of different viral species have been studied and described by scientists so far. Millions more likely exist. They come in many forms, but all species consist of a small collection of genes, stretches of either DNA or RNA that carry information for making more copies of the virus, and those genes are enclosed in a protective coating of protein and sometimes a lipid membrane. All known viruses are parasitic, but most are not parasitic to humans. Instead, some only target plant cells, others only infect bacteria, and so on. A virus reproduces by getting its genes into a living cell. Different viruses do this in different ways, but once inside, the cell acts as if the viral genes are its own genes. It begins reading them and building copies of the virus instead of performing its normal tasks.
Coronaviruses are a huge family of virus species that infect animal cells. Some infect chickens, others infect pigs, some infect humans, but most of them are extremely mild. They simply give you the common cold. Corona means crown and refers to the unusually large crown-like spikes sticking out of their membranes. These protein spikes are selectively sticky, sort of like Velcro. They don't attach to most objects but are extremely sticky when they bump into specific molecules found on the outsides of animal cells. Once held firmly in place, the coronavirus waits until swallowed by the cell. It then begins to reproduce at the cell's expense. Different animal species have different types of molecules on the outsides of their cells. Because of this, bird-infecting coronaviruses usually can't infect humans. Their Velcro doesn't hold strong enough to our cells. Unfortunately, the natural process of evolution can sometimes help a virus overcome this problem. When virus genes are being copied during reproduction, mutations can occur. These are either due to simple copying errors or processes called reassortment and recombination. These happen when two or more viruses infect a single cell. In most cases, mutations that change the shape of viral spikes render the virus useless. Their Velcro no longer sticks to any host cells. On rare occasions, however, a chance mutation will just happen to allow a virus to attach to a new host species. If the modified virus is then lucky enough to encounter that new host species, infection can occur. We call this a spillover infection. The virus has spilled over into a new type of host. Early on, during a spillover event, the virus usually isn't very good at infecting its new host. Its Velcro is not a perfect match, and many other challenges might slow the virus down. Oftentimes, the mutations that let it infect the new host also make it worse at infecting its original host. Because of this, many spillover viruses go extinct after infecting just one or two people. They're usually dead ends. That said, if the virus can survive and reproduce just long enough, natural selection will promote any new mutations that help it better spread and reproduce in the new host population. Positive mutations accumulate over multiple generations, negative mutations are discarded until, bam, a new epidemic is being screamed about on the news. Though it may seem to us that these new viruses just sort of pop into existence overnight, scientists now know there is a long, slow burn before each explosion. Genetic evidence tells us that slowly evolving spillovers have been the cause of almost every major outbreak known in history.
In the early 2000s, a coronavirus that used to only infect bats appears to have spilled over into civets. There, it mutated even further and spilled over into humans. We called it the SARS virus because it causes severe acute respiratory syndrome. It spread internationally from person to person, and several scientists were infected in the lab. By the time the virus was contained, over 8,000 people had been infected, over 700 died. A coronavirus from camels also recently spilled over to humans, causing even more deaths. Coronaviruses are not the only types of animal viruses that can adapt to new hosts. HIV spilled over from chimps, most likely when someone cut themselves while preparing chimp meat for dinner. The swine flu came partly from pigs, but we think it actually evolved through a recombination with a pig virus and a bird virus. The 1918 Spanish flu, the big one that devastated populations all around the world, may have spilled over from chickens. While the evidence is not yet conclusive, the new coronavirus might just be one more example of normal evolution. A very similar virus has been found in bats, and another was recently discovered in pangolins. These animals are endangered, they're protected, but they're often used illegally for food, rituals, and alternative medicine in the region where COVID-19 first broke out. Now, there are serious people checking to make sure that the virus did not come from a lab, either by accident or on purpose. After all, the technology to genetically modify viruses really does exist. But it's important to understand that the normal process of descent with modification, acted upon by natural selection, really does produce new viruses. It happens naturally. The chance of a virus evolving to successfully infect a new species is extremely low, but there are over 7.5 billion people on this planet. Most of us interact with animals on a daily basis. We keep them as pets, we eat them as food. This means that as unlikely as spillover infections might be, there are billions of opportunities for one to take hold every single day. Add this to the fact that the entire world is now connected through international flights, and you realize that what happens in Vegas doesn't actually stay in Vegas, at least not the way that it used to. Luckily, we have international groups like the World Health Organization and various Centers for Disease Control to help contain outbreaks when they happen. With international cooperation, we have prevented many catastrophes in the past, and we will prevent many more in the future, so long as our species continues to work together.
So, in summary, where do new viruses come from? In most cases, new viruses evolve from old viruses. Stopping the spread of new viruses requires international cooperation. For up-to-date, accurate information,
จากวิดีโอนะคะที่เราดูเราก็จะทราบแล้วว่า ภาพรวมๆอะค่ะของการวิวัฒนาการของไวรัสเนี่ยจะเข้าเกณฑ์ของชาลส์ดาร์วินเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะสิ่งมีชีวิตจะต้องการดำรงเผ่าพันธุ์เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาตินั่นเองค่ะ การเรียนวันนี้นะคะของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ teacher แนบใบงานให้กับเด็กๆทำนะคะ แล้วก็ส่งท้ายคาบให้ teacher ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ